มาจ้า มื้อนี้สิพามาก้อยขนมเส้น ก้อยขนมเส้นนำกัน มีปลาทูหมูยอ นี่ล่ะ หอมแขกซอยแล้วก็พริก พริกชี้ฟ้าซอย นี่ ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วพู ใส่ลงไปโลดเนาะ มันสิหลายโพด เอาไว้ก่อน น้ำตาลจ้ะ น้ำนัว ใส่ลงไปโลด ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่มความจัดจ้าน เอาบีบมะนาวลงไป นี่เนาะ คนให้เข้ากันบัดนี้ อืม หอมห่วยๆบัดทีนี้ เป็นตาแซ่บเป็นตานัว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน กินอิหยังก็บ่แล้วดอก ต้องกินแนวมักนี่ล่ะ มันจั่งแล้ว อืม ผักก็สิมีนี่ล่ะ ผักอีตู่ ผักชีลาว ผักสะระแหน่ เอา เอา ก้อยขนมจีน มามามาเด้อ มาเด้อ อืม รสชาติได้แล้ว อืม เป็นตาคัก เป็นตาคัก เว้าแม่งหยังดอก เสร็จแล้วจ้า มาบัดนี้แซ่บๆนัวๆนำกัน อื้อ เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บคักบ่พู้นน่ะ ก้อยขนมจีน ก้อยขนมเส้น ง่ายง่ายบ้านเรา มาจ้า แซ่บๆนำกันเนาะบัดนี้เนาะ ม่วนเข้าไปโลด อื้อ อืม กินหยังก็บ่แซ่บดอก ต้องกินแนวมักจั่งแซ่บ สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง มีอั่น ป้าหนึ่งเลามาคอมเมนต์ว่า กินเป็นตาบ่แซ่บว่าซั้น บ่กดไลก์ให้ดอก บ่ บ่ บ่ติดตามดอกว่าซั้น หนูก็บ่ได้ว่าหยังให้เพิ่นดอก แต่ว่า อั่น คนเราเนาะ อั่น มันก็แซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บแบบของไผของมันเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน หนูก็ว่าหนูแซ่บคักแล้วล่ะแบบเนี้ย มัน มันก็บ่แซ่บแบบเพิ่นเนาะ เพิ่นมักกินแบบคำใหญ่ใหญ่ ยัดเข้ายัดเข้าจั่งซี้นะ อืม เพิ่นล่ะ อั่น คอมเมนต์มาแล้วเพิ่นล่ะบ่แล้วนะ เพิ่นล่ะ อั่น ทักแชตมาว่าอีก <laughs> กินบ่เป็นตาแซ่บก็ขออภัยเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นไปเบิ่งช่องที่เพิ่นมักเพิ่นแซ่บ เฮ็ดอิหยังก็มีดราม่าหมดแหล้วเนาะจ้ะ นั่งอยู่ซื่อซื่อก็มีผู้ติคือเก่าหั้นล่ะ เฮ็ดดีก็ติ เฮ็ดบ่ดีก็ติ ผู้เพิ่นมักติ ก็ช่างเพิ่นถ่อน การติของเพิ่นมันเป็นความสุขของเพิ่น เราบ่ตอบโต้ก็ถือว่าเราทำบุญเนาะ หือ อืม อืม ถาดก็สิแล่นหนี ผักอีตู่นี่ม้วนใส่โลด อืม หือ ก้อยขนมเส้น แซ่บๆนัวๆอืม อืม อืม ห่าลางคนเพิ่นกินกับข้าวนะ อืม อืมไว้ในนี้ก่อน เอา อืม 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 แซ่บคักฟ้าวมาเด้อเหลือแต่ห้อยถ้วยเด้อ อืม มากินนำกัน จั่งแซ่บ อืม นั่นผู้กวนก็มาบัดเทื่อนี้ อืม อืม
แม่ที่มันหายไปไหนกันหมด
อืม
แม่มันหายอะไรกันหมด
หือ
ทำไมมันหายไปอ่ะ
เพราะว่าอะไร
มันไม่ว่าว่ามัน อันนี้อันนี้กับอันนี้กับอันนี้นี
อืม
่
มันคืออะไรของเล่นเหรอ
เพราะของเล่นที่มันมีอยู่ในนี้มันที่มันหายไป
อืม แล้วเราต้องทำยังไงดี
ต้องมาดูว่า
อืม
ต้องมาหา รถ
อืม
นี่เจอรถคันใหญ่ นี่เจอรถคันใหญ่
อืม เพราะเราเล่นแล้วไม่เก็บใช่ไหมครับ
บูนบูนบูน
อืม
ไม่มีรถสองด้วย
อืม
ชิดชิดชิด ชิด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 
แล้วทีหลังเราจะเก็บหรือเปล่าถ้าเราเล่นเสร็จอะ
รถ เชื่อดูเลยนะ
ไปแล้วจ้ะ มีคนมากวนแล้ว